สวัสดีค่ะ Taxeasy byPK นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพาเที่ยวชมกรมสรรพากรนะคะ กรมสรรพากร ก็ตั้งอยู่ที่ ถนนพหลโยธินซอย 7 นะคะ หรือซอยอารีนั่นเอง ถ้าเกิดเดินทางมาเนี่ยมาทางรถไฟฟ้านะคะ สะดวกสุดนะคะ เพราะว่าที่กรมสรรพากรเนี่ยที่จอดรถก็ค่อนข้างมีจำกัดนะคะ การเดินทางก็คือถ้าลงจากรถไฟฟ้าแล้วนะคะ เข้ามาก็ <coughs> ถ้าเป็น เดินมาก็ได้นะคะ ไม่ไกลมาก แล้วก็ถ้า ไม่สะดวกจะเดินก็มี วินมอไซค์นะคะ 10 บาท ถ้าเป็นตุ๊กๆก็ 20 บาทนะคะ สำหรับผู้เสียภาษีที่จะเดินทางมาติดต่อที่กรมสรรพากรนะคะ ก็แนะนำว่าให้เดินทาง เป็น มอไซค์หรือตุ๊กๆนะคะ จะสะดวกสุดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะ พอเข้าประตูกรมมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ข้างหน้านี้เป็นตึกใหญ่นะคะ มีเป็นอาคารกรมสรรพากรนะคะ มี 27 ชั้น ด้านหน้าที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นศาลทั้ง3ศาลนะคะศาลที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นศาลพระภูมิ ตรงนี้จะเป็นศาลตายายนะคะ ตรงนี้เป็นสระน้ำ น้ำพุนะคะ ตรงนี้เป็นตึกใหญ่กรมสรรพากรนะคะ เดี๋ยว จะพาน้องๆที่เตรียมตัว ที่จะมารายงานตัวสำหรับผู้ที่สอบแข่งขันเข้ารับราชการ แล้วสอบผ่านนะคะ เวลามารายงานตัวเนี่ย ก็จะต้องขึ้นไปที่ชั้น2ห้องพระอุเทนนะคะ ในสถานการณ์ปกตินะคะ นี่ตรงนี้เป็นโถงอาคารนะคะ บริเวณชั้น1เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้น2เลยนะคะ ชั้น2นี้ก็จะเป็นสถานที่สำหรับรายงานตัวนะคะ ใน สถานการณ์ปกตินะคะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เนื่องจากโควิด-19 นะคะ เราก็รายงานตัวกันที่ ชั้น2นะคะ ห้องพระอุเทน ตรงนี้เป็นบันไดเลื่อนนะคะ ก็ตามที่ประกาศไว้นะคะ ที่กรมสรรพากรประกาศไว้ว่าจะ <coughs> ประกาศผลสอบนะคะ ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะคะ วันที่ลงคลิปนี้ก็เป็นวันที่ 1 พฤษภาคม ห้องพระอุเทนอยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะ แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะต้องเลื่อนการเรียกรายงานตัวไปอีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ตอนนี้ประเทศไทยของเรายังอยู่ในสถานการณ์ไม่ปกตินะคะ ก็ห้ามรวมตัวกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นป้าย พระนามและนามอธิบดีกรมสรรพากรนะคะ ตั้งแต่คนแรกจนถึงคนปัจจุบันนะคะ ตรงนี้เป็นห้องพระอุเทนนะคะ ห้องพระอุเทนที่เวลา เข้ารับราชการนะคะ สอบผ่านมาก็ต้องมารายงานตัวที่นี่นะคะ ห้องพระอุเทนหนึ่ง ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นอาคารเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เป็นตึก เทคโนของกรมสรรพากรนะคะ ตรงนี้ก็จะค่อนข้างมี security ที่สูงนะคะ ถ้าก่อนขึ้นก็ต้องแลกบัตรประชาชน ตรงนี้เป็น สระน้ำนะคะ ตรงนี้สวนพักกายพักใจ ก็จะเป็น ทางเดินนะคะ ให้ออกกำลังกายได้ เป็นทางเดินสีฟ้าๆที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ เพิ่งเปิดใหม่เมื่อเดือนมีนาคม ตรงนี้ก็ให้อาหารปลาได้นะคะ มีปลาคาร์ฟ เดี๋ยวพาดูปลานะคะ ร่มรื่นมากนะคะ สวนกรมสรรพากร นี่เสียงปลา ปลาคาร์ฟ ตรงนี้สามารถให้อาหารปลาได้นะคะ นี่ค่ะ สวนกรมสรรพากรสวยมากไหมคะ ร่มรื่น ตรงข้างหน้าก็เป็นตึกใหญ่กรมสรรพากรนะคะ ไม่ได้มีปลาคาร์ฟอย่างเดียวนะคะ ปลาอย่างอื่นก็มีนะ ปลาที่กินได้ ตรงนี้เป็น ทางเดินนะคะ เพิ่งเปิด ให้ใช้นะคะเมื่อเดือน มีนานะคะ แล้วก็ ตั้งชื่อใหม่ว่าสวนพักกายพักใจ ตรงนี้ก็ทางเดินจะวนไปเรื่อยๆนะคะ วนไป ตรงนี้เดี๋ยวแพนให้ดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ตึกเทคโนกรมนะคะ สวนร่มรื่นมากๆนะคะ ทางเดินตรงนี้จะเป็นวงกลมวนไปนะคะ พอเดินไปแล้วก็เดี๋ยวจะผ่านหน้าศาล 3 ศาลนะคะ สามารถเดินวนทะลุไป จนถึง ห้องอาหารกรมสรรพากรได้นะคะ อาหารที่กรมสรรพากรก็ ราคาไม่แพงมากนะคะ ราคาเข้าถึงได้นะคะ เริ่มตั้งแต่ 30 บาทนะคะ อาหารตามสั่ง 30 บาทเท่านั้นนะคะ นี่สวนพักกายพักใจ ตึกเทคโนนะคะ ที่เห็นเป็นตะข่ายตรงนู้นเป็นสนามเทนนิสนะคะ เป็นชั้นดาดฟ้า ตรงนั้นเป็นตึกข้างหน้านี่เป็นที่จอดรถนะคะ ตรงนี้เป็นทางเดินหลังจากลงจากตึกแล้วไปโรงอาหารนะคะ ห้องอาหารกรมสรรพากรก็ หรูหราน่านั่งนะคะ ที่เห็นคือห้องอาหารกรมสรรพากรนะคะ ขวามือถ้าเดินไปก็เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ร้านกาแฟก็มีร้านอเมซอนนะคะ กาแฟอเมซอน ที่เห็นตรงนั้นจะเป็นสรรพากรศาลกับธนาคารกรุงไทยนะคะ ตรงนี้เป็นอาคารที่พักกรมสรรพากร ตรงนี้ก็เดี๋ยวย้อนกลับมาดูทางเข้าใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปชมหอพระนะคะ เป็นพระพุทธรูปประจำกรมสรรพากรนะคะ ตรงซ้ายมือนั่นเป็นทางที่เวลารถวิ่งสวนออกมานะคะ รถจะวิ่งเข้าไปไม่ได้ รถจะวิ่งวนทางเดียวคือทางนี้ ที่เห็นนั่นเป็นหอพระนะคะ พระพุทธรูปประจำกรมสรรพากร ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะ เป็นประโยชน์แก่ ผู้เสียภาษีทุกท่านนะคะ ทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ Taxeasy byPK